สวัสดีค่ะ วันนี้พชร่อนพิบูลนะคะ เรามาอยู่กันที่แปลงปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของจุดแรกอำเภอร่อนพิบูลค่ะ เราอยู่กันที่แปลงของพี่อรุณีเชื้อจีนนะคะ อยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลค่ะ
ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงแรกของอำเภอร่อนพิบูลนะคะ ที่เรา kick off ไปเมื่อเดือนพฤศจิกา 2567 นะคะ วันนี้เรามาติดตามว่าต้นหม่อนเนี่ยเติบโตขนาดไหนแล้ว และจะสอบถามพี่ปูว่าประมาณสักกี่เดือนได้นะคะ ที่สามารถเอาใบหม่อนไปเลี้ยงตัวไหมได้
ตามระยะการเติบโตของเขาประมาณเดือนกรกฎาหรือกันยานี่ค่ะ เพราะมีบางส่วนที่เรามาปลูกใหม่หลังจากน้ำท่วมค่ะ
ก็ถือว่าเดือนกรกฎาอาหารสำหรับเลี้ยงไหมน่าจะเพียงพอสำหรับเลี้ยงไหมของเรานะคะพี่ปูนะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ครบวงจรจะมีตัวไหมและสาวไหม มีการทอผ้าของเรานะคะ
ในส่วนของอำเภอร่อนพิบูลนะคะ ก็มีความเชื่อว่าในส่วนของ ต้นน้ำของเราเนี่ยเราได้มีการปลูกหม่อนแล้ว มีการเลี้ยงไหม มีการสาวไหม สามารถที่จะทอผ้าได้ ซึ่งในส่วนของกลุ่มทอผ้าของอำเภอร่อนพิบูลของเรามีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มทอผ้าบ้านทำเนียบ แล้วก็ในส่วนของเทศบาลตำบลหินตกนะคะสองกลุ่มนี้จะสามารถนำเส้นใยของตัวไหมนะคะไปทอเป็นผ้าได้ในอนาคต แล้วก็อำเภอร่อนพิบูลก็จะมีครบกระบวนงานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยค่ะ